ไวมากวันนี้ต้องยอมรับเลยว่าไวมากทั้งๆที่คนเยอะอะไรเงี้ยเขาดิวทุกอย่างไว้ก่อนแบบนี้แหละเพราะเขารู้ว่าวันนี้คนน่าจะเยอะตอนแรกคิดว่าน่าจะครึ่งวันไม่น่าเสร็จอะไรเงี้ยค่ะ ก็พี่ชื่อเต็มนะคะก็ซื้อบ้านกับโครงการ Bangkok Asset กับเซลล์ชื่อคุณแอนค่ะ คือเลือกดูบ้านก่อนเลยอะไรเงี้ยก็เข้าไปดูว่าเอ้ยมันตรงตามที่เราต้องการแรกๆที่พี่อาจจะเริ่มแค่แบบมองทาวน์เฮาส์หรือว่าทาวน์โฮมอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเห็นบ้านเดี่ยวของบางกอกแล้วแบบว่า เออมันสวยว่ะแล้วมันมีราคาที่เรามองว่าเฮ้ยมันจับต้องได้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยนัดเซลล์ขอเข้าไปดู พี่ก็เข้าไปดูพวกเอ่อเหมือนว่าทีมงานของบริษัทการรีวิวทุกอย่างที่ผ่านมาทั้งหมดเพราะว่าเหมือนบริษัทจะเป็นทีมงานพวก built-in มืออาชีพมั้งคะที่พี่เข้าไปดูอะไรเงี้ยก็มันมีความน่าเชื่อถืออยู่ตอบโจทย์ก็อาจจะในเรื่องของพื้นที่ แล้วก็ที่รีโนเวทไว้ กับอันเดิมที่เขามีการศาสตร์ที่เราต้องการอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวสภาพแวดล้อมของหมู่บ้านก็ต้องขอบคุณคุณแอนนะว่าเพราะว่าจริงๆที่นัดเข้าไปดูอะสองหลังแรกอันนั้นก็คือโอเคชอบแต่คุณแอนบอกว่ามีอีกที่หนึ่งนะแต่ราคาสูงกว่านี้จะไปดูไหม อะไรเงี้ยเพราะว่าเพิ่งเพิ่งรีโนเวทใหม่เลยก็เลยเข้าไปดูก็เลยเฮ้ยชอบหลังนี้อะไรก็เราจะคุยแบบทางไลน์แล้วก็โทรคุยตลอดคือเหมือนว่าถามอะไรก็คือตอบได้คำตอบตลอดอะไรเงี้ยเหมือนนึกออกตอนไหนก็จะถามได้ตลอดแล้วคุณแอนก็จะตอบกลับมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะเออ ตอนแรกคิดว่ายากแล้วก็เราไม่ได้มองบ้านในราคานี้เลย เรามองบ้านในราคาที่ไม่เกินสามล้านเพราะคิดว่าเออระดับรายได้เงินเดือนอะไรหลายอย่างน่าจะอยู่ที่ราคาประมาณนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราจะบอกเบื้องต้นกับคุณแอนไปว่าเออพี่มีเอกสารประมาณนี้นะพี่สามารถไหมคือเราต้องถามก่อนว่ามันมีศักยภาพพอหรือเปล่าแล้วก็แนะนำแบงค์ที่แบบว่า เออมันสอดคล้องกับของพี่อะค่ะมันก็ทำให้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยไวมากวันนี้ต้องยอมรับเลยว่าไวมากทั้งๆที่คนเยอะอะไรเงี้ยเหมือนพิชิตที่เป็นทีมงานของบางกอกคือเขาบอกเขาดิวทุกอย่างไว้ก่อนแบบนี้แหละเพราะเขารู้ว่าวันนี้คนน่าจะเยอะเขาก็เลยต้องดิวไว้ก่อนเพื่อที่จะได้ไม่ช้าอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณค่ะตอนแรกคิดว่าน่าจะครึ่งวันไม่น่าเสร็จอะไรเงี้ยค่ะ ก็ซื้อบ้านกับ Bangkok Asset นะคะก็จะบอกว่ามันเป็นอะไรที่มันง่ายกว่าที่คิดอะค่ะด้วยคำแนะนำจากเซลล์หลายๆอย่างคือตอนแรกเราคิดว่าเราอาจจะกู้ไม่ผ่านหรือว่าอะไรเงี้ยแต่พอเราคุยกับเซลล์เขาแนะนำมาอะไรเงี้ยแล้วก็ลองยื่นดูเงี้ยมันทำให้แบบว่าความฝันมันเป็นความจริงวันนี้เนี่ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณคุณแอนนะคะที่วันนั้นพาไปดูบ้านหลังนี้แล้วก็แนะนำในเรื่องของเอกสารแล้วก็แนะนำธนาคารให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาเราถามอะไรไปอะไรเงี้ยคุณแอนตอบเราเร็วมากเลยคือแบบว่าตอบเราทุกคำถามเลยเราเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณมากนะคะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ